กระโดด
ชีพจรมั่นคงดีพลังวิญญาณก็ปกติ แถมพลุ่งพล่านมากด้วย คงเพิ่งเลื่อนเข้าระดับวิญญาจารย์ได้เมื่อครู่ร่างกายของเขาจะต้องหลอมรวมพลังส่วนนี้และปรับตัวการเลื่อนระดับ คงต้องใช้เวลาสักหน่อย น่าเสียดาย ได้แค่บาบูนสลาตันพลังสิบปี
ข้าไม่ได้แค่ฝันไปใช่ไหม สองคนนี้คือ ถังยา เป้ยเป้ย
เสี่ยวอีเฮาในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเป็นห่วงแทบแย่ถ้ายังไม่ฟื้นเขาปกป้องเจ้าไม่ได้แน่
ปกป้องเหรอ
ใช่แล้วอันตรายใกล้เข้ามา
ฮะ วงแหวนสองวงของพี่เสี่ยวยาเป็นระดับร้อยปีทั้งคู่เหรอ สามวงร้อยปีสองพันปีหนึ่งจับคู่ได้เจ๋งพี่ใหญ่เป้ยแก่กว่าข้าสี่ห้าปีแต่เป็นอัคราจารย์วิญญาณระดับสามสิบแล้ว ฮะ
อสรพิษม่านถัวหลัวระดับพันปี
ฮะ
เยี่ยมเลยเป้ยเป้ยอยากได้ตัวนี้ล่ะ
สัตว์วิญญาณพันปี
เสี่ยวยารอบๆอาจมีตัวอื่นอีกก็ได้ ระวังตัวด้วยล่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง แล้วก็
ค่ะ
คุ้มกันอีเห้า
นี่มันย่างเงินความ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังมันเร็วมาก เฮ้ย
โอ๊ย
กระโดด
เดี๋ยวรถฉัน อย่าคิดหนี
เป้ยเป้ยเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีวิญญาณยุทธราชามังกรสายฟ้าแต่อสรพิษม่านถัวหลัวเร็วมากจับตำแหน่งได้ยาก
ตั้งแต่เกิดมา นอกจากท่านแม่แล้วก็มีคนปกป้องข้าครั้งแรก
พลังจิตตรวจจับกับการปั้นพลังจิตช่วยเป้ยเป้ยได้นะ
เฮ้ยต้องช่วยพี่ใหญ่เป้ย ข้าไม่ได้ไร้ประโยชน์ ทักษะที่หนึ่ง พลังจิตตรวจจับ แล้วก็ แบ่งปันพลังจิต
นี่เป็นทักษะของอีเห้าเหรอ
ภาพเปลี่ยนไปเล็กน้อยในระยะสามสิบเมตรทุกอย่างสะท้อนเข้ามาในหัวมีพลังจิตตรวจจับที่คอยช่วยก็จะรับมืออสรพิษม่านถัวหลัวที่รวดเร็วได้โอกาสชนะมาถึงแล้ว ทักษะที่สองเฮ้ย ย่า เฮ้ย อัศนีบาทหมื่นอนุภาพ เฮ้ยซิยาเร็วเข้า